สวัสดีจ้าวันนี้เรามาพบกับเกม มาจองเวสองนะจ๊ะวันนี้เรามีงบอยู่ประมาณเอ่อสามร้อยก็แล้วกันนะจ๊ะตอนนี้ขอเลือก bet แป๊บหนึ่งนะจ๊ะจะเล่น
可以看到你的牌了哦。
bet อะไรดีนะจ๊ะ
快点吧，我等的花都谢了。
เออวันนี้ขอเล่น bet สิบบาทก็แล้วกันนะจ๊ะอือหือ อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะจ๊ะจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยจ้า เข้า free spin สิบหมุนนะจ๊ะทุกคน จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า เป็นสุดท้าย
八筒，
อือหือ
五条，
สวยจ้าคูณสี่เราก็มานะจ๊ะคูณหกแล้วจ้ะโอ้โหคูณสิบแล้วจ้ะทุกคน
东园一点红，二条，
อือหือ
五条，
ปังอยู่นะจ๊ะเกมมาจองสองนะจ๊ะเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนะจ๊ะเห็นรีวิวนะจ๊ะโอ้โหหนึ่งพันสี่นะจ๊ะ อือหือ อะไรกันเนี่ยปังสุดยอดมากเลยแจกแบบหนักๆให้เราเลยนะจ๊ะ
东园一点红，
สวยจ้าคูณสี่จ้า อือหือ
五条，
โอ้โหคูณสิบแล้วจ้ะทุกคน ยังไงยังไง หมุนรอบสุดท้ายนะจ๊ะ
五条，
อือหือ เงินรางวัลรวมของเรานะจ๊ะ โอ้โหหนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ดอ่ะขอหมุนต่อกันแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหจะเข้า free spin หรือเปล่าอีกหนึ่งตัวเท่านั้นจ้า โอ้โหเรียบร้อยจ้ะทุกคนเข้า free spin เรียบร้อยนะจ๊ะ เอาหมุนหมุนหมุนเลยจ้า อือหื
五条，二条，
อคูณสี่แล้วนะจ๊ะโอ้โหคูณหกแล้วจ้า
东园一点红，
อือหือคูณสิบก็มานะจ๊ะ
五条，三筒，
อือหือ โอ้โหได้เงินรางวัลอีกแล้วทุกคนสองร้อยยี่สิบสาม เจ็ดหมุนสุดท้ายของเรานะจ๊ะ
全中。
อือหือคูณสี่อือหือคูณหกจ้า ว้าวคูณสิบแล้วจ้าทุกคน อือหือ
东园一点红，
โอ้โห แจกหนักจริงๆนะจ๊ะมาจะมาจองสองของเรา
东园一点红。
โอ้โห สุดยอดจ้า เงินรางวัลก้อนโตของเรานะจ๊ะ เท่าไหร่เอ่ย โอ้โหหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อือหือปังสุดๆจ้ะทุกคน ลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะ